มาครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง iTeeMz อยู่หรือไม่ติดตามก็กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้มานำเสนอชุดนี้นะครับ กับคอมที่เน้นสเปคแรงที่สุดครับ ตามหัวคลิปเลยครับ 55,000 บาทครับ ไม่ถึงแสนได้ Intel Core i9 Gen ล่าสุด Gen 10 นั่นเอง ชุดนี้ครับมากับ Intel Core i9 Gen 10 พูดหลายครั้งแล้ว LGA 1200 นะครับ เป็น ตัวใหม่จากทาง Intel เลยนะครับ ตัวนี้ครับมากับนี่ดูสเปคครับ นี่ครับ i9 1900F รอบที่ 4 นะครับ 2.8 GHz ดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ M-Cache ถึง 20 M-Cache ครับ มาถึง 10 Core 20 Thread ครับผมฟังไม่ผิดครับ 10 Core 20 Thread นะครับ โอ้โห CPU อะไรที่มันจะปีศาจได้ขนาดนี้ครับ ตัวนี้ครับยังไม่พอครับ นี่ใส่มาในเคสของ MSI นะครับ ตัวนี้เป็น Forge 1000 เอ้ยไม่ใช่ 100M นะครับ Beyond the Power ได้พัดลม RGB มา 2 ตัวครับ มีพัดลมดูดอากาศออกอีกตัวหนึ่งครับ แรงๆตัวนู้นครับ มืดๆ เทาๆหน่อยแต่ว่าพัดลมแรงจริง ชุดนี้ครับมากับตัวเมนบอร์ดครับ ตัวนี้ประหยัด ประหยัดงบหน่อยกับตัว B460M นะครับของ Gigabyte นะ มาพร้อมกับชุดน้ำของAura Flow นะครับ 240 ครับ ชุดน้ำ2ตอนของ ID Cooling นั่นเองนี่ สามารถปรับโหมดเปลี่ยนไฟได้ที่ตัวเคสด้วยนะครับ นี่ ชุดนี้เปลี่ยนไฟได้ที่ตัวเคสด้วย อ่ะ ยังไม่พอมาพร้อมกับนี่ครับ What's your game นี่ What's your game ครับ จะเอาเกมอะไรล่ะมึงจะเอาเกมอะไร ได้หมดครับ ตัวนี้ครับกับ RTX 2070 EX นะครับ หรือตัวที่สามารถ overclock ได้ one click overclock ได้นะครับ ตัวนี้ครับ แรงแรงจริงๆ เหยียบเหยียบกับ 2070 Super เลย ชุดนี้ครับมากับ power supply ครับอย่างดีครับ ตัวนี้เป็นของตัว IT Sonas นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอหยิบก่อน อยู่ที่พื้น อยู่ที่พื้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หยิบหยิบหยิบโอ้ยหยิบยากเกินกล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่จริงๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฟืบ ให้ดูก่อน นี่ Thunderbolt 80 plus นะครับ เป็น 700 วัตต์นะครับ ของ IT Sonas ครับกล่องใหญ่เบลเลอร์เบล่าเลยไม่ได้เอามาตั้งไว้ข้างบนนั่นเอง ชุดนี้ครับ โอ้โห ผมไม่รู้จะไปวางตรงไหนได้ครับวันนี้วางนี่ก็นะชึบอ่ะ นี่ครับ ได้ครบชุดครบเซตแบบนี้ครับ 55,000 บาทครับ เอ้ย จริงปะเนี่ย 55,000เหรอ ผมบอกราคาลูกค้าไปงั้นเหรอ อ้าว ตายแล้วกลายเป็นโปรโมชั่นซะงั้น วันนี้ครับมาเป็นโปรโมชั่นครับ 55,000 บาทได้ Intel Core i9 พร้อม 2070 EX ตัวนี้นะครับ ที่มีไฟ RGB แบบนี้นะครับผมนี่ ถ้ามาก่อนได้ก่อนนะครับ ตัว EX มีจำนวนจำกัดครับ ถ้าใครสั่งที่หลังแล้วไม่ได้ตัว EX ก็เสียใจด้วยนะครับ หมดแล้วนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ 55,000 บาทได้ครบชุดครบเซตแบบนี้เลยกับ CPU และการ์ดจอแรงๆ จาก iTeeMz IT ครับ ชุดนี้ครับมากับจอได้จอด้วย 55,000 ไม่ใช่ได้แค่เคสนะครับ อย่าเข้าใจผิด ทีมต้องให้หมดครบชุดครบเซตแน่นอนครับ ชุดนี้มากับจอตัวนี้เลย 24 นิ้ว Full HD จาก Acer นี่อ้าวจอดับเลยปึ๊บ ไม่ได้ตั้ง sleep นะ ตัวนี้ครับมากับจอ 24 นิ้ว IPS 165 Hz ชิด 165 Hz ครับ ตัวนี้ 0.5 ms ครับผม โอ้โห มันจะโหดไปไหนครับชุดนี้ครับ ได้หมดครบชุดครบเซตแถมจอ 165 Hz จาก Acer โคตรแจ่มจอ gaming แบบนี้หายากแล้วครับ เป็น IPS ด้วยนะ ปกติจอ 144 Hz จะไม่ใช่ IPS จะเป็นTA หรือว่า TN นะครับ ที่เป็นแบบว่ามองได้ด้านเดียวนะ แต่ตัวนี้คือเป็น IPS มองได้ทุกด้านครับ ชัดทุกมุมมองแบบนี้แมป อ่ะ ยังไม่พอตัวนี้รันระบบด้วย SSD นี่ M.2 จาก Kingston นะครับ ตัวนี้เร็วกว่า SSD SATA ถึง 35 เท่าด้วย แรงมากเร็วมากจริงๆครับ ตัวนี้ครับ เย็นเจี๊ยบเลยบอกเลยครับว่าใส่ชุดน้ำ2ตอนนี้ครับ ฟังเสียงพัดลม ลมแรงมากจริงๆ เพราะเราไปปิดรูมันไว้ด้วยแหละ มันเลยทำงานหนักเกิน อ่ะ ลมแรงมากจริงๆ ตัวนี้เย็นเจี๊ยบแน่นอนครับ บอกเลยว่าสามารถ overclock ได้ด้วย overclock ตัวนี้ครับ CPU overclock ได้ถึง 5.2 กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว 5.2 กิกะเฮิรตซ์ฟังไม่ผิดฮะ บ้าไปแล้ว 5.2 กิกะเฮิรตซ์ปีศาจมากๆ แล้วไม่ต้อง test เกมด้วยนะ ตัวนี้ลองไปหาผล test ดูได้กับคลิปอื่นเลย ตัวนี้ผมขายแต่คอมอย่างเดียว คุณก็รู้ว่าสเปคเนี่ยมันเล่นได้ทุกเกมแน่นอนอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าคุณจะซื้อหรือเปล่า ถ้าคุณซื้อคุณทักในเพจผมมาได้เลยว่าไอพิมพ์ค้นหาจาก Google ได้เลยนี่ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู นี่เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะ เข้า Google ปรับ เปิดปุ๊บมาปั๊บ เปิดปั๊บมาปุ๊บ เปิดปุ๊บปุ๊บมาปั๊บปั๊บนี่ แล้วพิมพ์คำว่า iTeeMz กด enter ปัก มันจะขึ้นแบบนี้เลย นี่มันจะเห็นร้านผมมาเลยปึ๊บ นี่ฮะ นี่ฮะ กดส่งข้อความครับ แล้วก็บอกผมว่าอยากได้ชุดโปรโมชั่น 55,000 เป็น Core i9 เดี๋ยวทีมจัดให้ครับ ไม่ต้องห่วงเลย ได้ครบชุดครบเซตแบบนี้แน่นอนครับ 55,000 บาทครับ ได้หมดตรงนี้ครับ จะเล่นเกมก็สุดเกือบทุกเกมบอกเลยครับ ในโลกใบนี้เกือบทุกเกมยกเว้นเกม 8K ที่ออกมาใหม่ อาจจะยังไม่สุดนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวไหนสุด อาจจะต้องเป็น 3080 หรือ 3090 อาจจะสุดกว่านี้ แต่ว่าจะบอกตรงนี้ว่าตรงนี้ณเวลานี้ตัวนี้เพียงพอแล้ว ทุกเกมทั้ง stream ตัดต่อวิดีโอครับ ตัดต่อคลิปนะครับทำคลิปยาวๆครับทำเป็น production ทำได้หมดกับ Intel Core i9 นะครับ ตัวนี้มาถึง 10 Core 20 Thread บ้าไปแล้วอ่ะมาพูดถึงของแถมก่อนจะปิดคลิปกันวันนี้สั้นๆ 10 นาทีพอ มากับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ Fantech ครับ ของแถมนะ ก็ต้องแบบไฟฉูดฉาดหน่อย นี่เมาส์ยังเป็น X9 ทอครับจาก Fantech เช่นเดียวกัน ที่มันได้ของแถมประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้หมดงบกันตรงนี้ไปหมดแล้ว <laughs> หมดงบตรงนี้ไปหมดแล้วอ่ะตรงนี้ก็ได้ของแถมประมาณนี้แค่ของแถมก็ 2-3 พันแล้วนะ ชุดนี้ครับได้นี่แผ่นรองเมาส์เต็มผืนเต็มแผ่นนะครับคละลายนะ ตัวนี้ได้ตัวหูฟัง RGB มีไฟจาก Lava Sonic Ochre ด้วย ตัวนี้เสียงดังดีมากกระหึ่มดีมากครับขาตั้งหูฟังครับตัวรับ Wi-Fi จาก TP-Link อ่ะแถมยังไม่พอ ตัวนี้ยังแถมอะไรอีก โอ้ยเหนื่อยเฮ้ย ตัวนี้ยังแถมการจัดสายไฟอีก จัดสายไฟแบบเนี้ยบๆครับ ซ่อนแม่งทุกอย่าง จริงๆแล้ว power ตัวนี้สายไฟรกรุงรังมาก แต่ทีมพยายามเก็บพยายามซ่อนครับเนี่ยฮะเป็นคู่ๆเป็นริ้วรอยริ้วๆประมาณนั้นนะฮะตัวนี้ครับให้แบบครบชุดครบเซตกับร้านคอมไอทีมกันเลยทีเดียว วันนี้ทีมต้องขอตัวลาไปก่อนกับโปรโมชั่นชุดนี้ครับ 55,000 บาท อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องทีมไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆครับ บางคนอาจจะไม่ได้ตัวนี้สเปคนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือของมีจำนวนจำกัดนะ อย่างที่บอกไปครับผม ใครจะสั่งก็รีบสั่งนะครับ วันนี้เปิดรับออเดอร์แล้ว จริงๆก็ออเดอร์เต็มอยู่แล้วแหละ ดันๆไว้ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากให้เพื่อนๆได้มีคอมแรงๆไว้ใช้กันที่บ้านจริงๆครับว่าตัวนี้อยู่ไปอีก 10 ปี 20 ปีก็ยังใช้ได้อยู่นะ โอเค ตามนี้แล้วก็เรื่องของประกันนะครับ สมมุติว่าประกันตัวไหนที่มันเดินมาก่อนหน้านี้แล้ว ทีมจะบวกประกันให้เต็มๆนะครับ เป็น 1-3 ปีทุกชิ้นส่วนนะครับ บอกเลยครับ อย่างเช่นการ์ดจอเหลือประกันแค่ 11 เดือน อาจจะบวกให้อีกเดือนหนึ่งเป็น 12 เดือนนั่นก็คือ 1 ปีนั่นเองนะครับ วันนี้ทีมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีคิวประกอบอีก 1 ชุดนะครับ วันนี้มารีวิวสั้นๆครับกับ Intel Core i9 นะครับ นี่แรงที่สุดใหม่ล่าสุดจากทาง Intel วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมาย เพราะว่าไม่ว่างจริงๆ หรือว่ามีคนอื่นไม่มีครับ มีแต่คอมทั้งนั้นครับ วันนี้ไปก่อนครับ ติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิว preview สวยๆ ท้ายคลิปแน่นอนครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบายบูม โน่ สวยจริงๆนะนี่ มากับซิงค์เล็กๆของเขากับ Intel Core i9 19400F นะครับ 3200 RGB 16 กิก ไปอัปเกรดเอานะ SSD Kingston 500 กิกนะครับ ใส่ ครับผม เตรียมการลงเคสเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อย่างอื่นกัน นี่ก็จะเป็นตัวที่ใส่ไปแล้วนะ ตัวนี้จะเป็น power supply นะครับนี่เป็น IT ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้เป็น 700 วัตต์นะครับ 80 วัตต์นี่ ก็จะมีตัวการ์ดจอเป็น RTX 2070 นะครับ ก็จะมีชุดน้ำใส่ไปด้วยเป็น Aura Pro นะครับตอนนะครับก็จะมีหูฟัง RGB ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน จอตัวนี้เป็นของ Acer Gaming Monitor ของ Nitro VGO Series นั่นเอง ตัวนี้เป็น 165 Hz จริงๆเป็น frame rate แค่ 140 นะ แต่ว่าปรับ overclock ได้ เป็น 4 นิ้วนั่นเอง ไปละ